ดูดิ ฮึบโอ้โห ทำอะไรไว้ฮะทำอะไรไว้ทำอะไรทำอะไร แกล้งล้มแกล้งล้มยังไม่ทำอะไรเลย ดูดูแสบจริงๆ นี่มันของเล่นหมาเหรอลูก ไปเอาขโมยของเล่นมาอีก เวนไปกับพี่นอนพี่แม็กได้ไงไปลูกไปจอเตียง ไป ดูครับมาให้กำลังใจที่ห้องสตูดิโอแล้วก็ติด ออกไม่ได้ ต้องช่วยไหมครับเนี่ยให้ช่วยไหม วิน ต้องช่วยไหมวิน ไหวไหมติดเนี่ย มุดโต๊ะคอมแบบนั่ง ไปไหนไม่ได้แล้ว อดซนเลยใช่ไหม เมื่อกี้ก็แคะแทะขาตั้งกล้องพ่ออีกอือหืออ่ะ ขังไว้ตรงนี้เปล่า ต้องช่วยไหมครับ คิดก่อนใช่ไหม จะคิดก่อนคิดก่อน ผ่านไปห้านาทีเริ่มจะเศร้าร้องไห้แล้วสงสารจังเลย อ่ะอ่ะช่วยช่วยช่วย อ่ะยกเลยละออกมาดิออกมาเลยเร็ว วินออกดิ เอา ยกให้แล้ว ยังไม่ออกอีกโอ้ หนึ่งหมื่นบาทอืมดู เหลืออยู่ไม่ถึงสี่ร้อยครับแต่ลูกเขาอยากได้อันนี้ แล้วก็มาติดใหม่ครับรอบที่สามแล้วเนี่ย งานการไม่ต้องทำครับ มัวแต่เอาออกกันไปออกกันมา ออกเองได้ไหมอ่าได้แล้วนี่ผอมลงเหรอ อ่าผอมลงครับ อืม อยู่แบบน่ารักน่ารักก็ทำเป็นนี่เราอ่ะอยู่แบบนี้ก็ได้จะได้ทำงานให้เสร็จโอเค ทำไหวไหม ไม่อ่ะ ไม่มีคนเล่นด้วย ไม่มีคนเล่นด้วย อะไรอะไร ทำไมจะไปไหน อยากไปไหน จะไปไหนอ่ะ หาใคร หาเฮียแม็กเหรอ อ่าไปหาเฮียแม็กไป อืมมาเอาเล่นที่ห้องนอนใช่ไหม สงบได้ยัง อืม สบายใจนะสงบสุขแล้วนะ นอนได้แล้ว เฮียแม็กนอนแล้วใช่ไหมแต่น้องเขาอยากเล่นด้วยดูดิตาเยิ้มใช่ หลับก่อนดีกว่าเฮียแม็กปล่อยน้องก็เถอะ อืมนอนเถอะเฮียแม็ก เฮียแม็กไม่ต้องร้องไห้น้องปลุกใช่ไหม เฮียแม็กนอนเถอะ หลังจากปลุกแล้วก็มาเล่นกันต่อเออดีเมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลยสนุกเขาละ อืม เดี๋ยวเสียงดังนะน้องตื่น เล่นเงียบๆ ไม่ได้น้ำรั่วกัดได้ไง ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาถอนหายใจไป มันวันนี้ดื้อจังฮะ เร็ว ออกมา แม็กก็เหมือนกันนะไม่เตือนน้องเลยนะน้องกัดท่อน้ำนะ แม็กอ่ะเป็นพี่ซะเปล่านะแม็กอ่ะต้องเตือนน้องด้วยดิ หืม เนี่ยน้องกัดท่อน้ำทำไมแม็กไม่เตือนปกติเตือนไม่ใช่ถ้าน้องทำผิดอ่ะ แม็กเป็นพี่นะ แม็กเตือนน้องดิ หืม น้องตัวใหญ่แต่น้องเด็กกว่าเราเยอะอ่ะ อืม ไม่ หิวอาหารเหรอ อยากได้อาหารใช่ไหม น้ำหมดด้วย อืมกิน ไม่นอนแล้วดิปวนเหลือเกินงานการก็ไม่ต้องทำ เอาอีกบ้าง เอาอีกนั่งคอยก่อนนั่ง นั่งเอาอีกไหม เอาเหรอ ใช่ไหมได้ นับครบรอหนึ่งถึงห้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าโอเคเดี๋ยวหยิบให้ไหมน้ำหมดเหรอ น้ำหมดหรือเราเทน้ำออกหมดหืม น้ำหมดใช่ไหม อืมเดี๋ยวเติมน้ำให้ นั่ง ไม่นั่งไม่เติม นั่งเออ มีอะไรให้ภูมิใจหน่อยเออสั่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเป็นเด็กดีเป็นเหมือนกันนี่ เติม อืม ทำไมต้องคุยน้ำด้วย ต้องถ้วยแบบไหนถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ครับเนี่ย ต้องใช้ถ้วยแบบไหน ไหนเดี๋ยวมาดูกันที่ว่าต้องใช้ถ้วยแบบไหนถึงจะแก้ปัญหา ไซบีเรียนคุยน้ำเล่นได้บ้าง